กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ที่พูดถึงธีราทรในนัดล่าสุดที่เสมอกับทางด้านชิมิสึเอสพาวสองประตูต่อสองและในเกมนี้ธีราทรมีส่วนร่วมทั้งการได้ประตูและเสียประตูของทีม แฟนบอลส่วนใหญ่ก็พูดถึงความผิดพลาดของเจ้าอุ้มกันพอสมควรเลย โอเค งั้นเราไปชมความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับได้บอกว่าผมแปลกใจที่บางคนยังวิจารณ์ธีราทรอยู่ มันเป็นเรื่องยากที่คนคนหนึ่งจะมองเห็นและป้องกันผู้เล่นฝั่งตรงข้ามสองคนในเวลาเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ เนื่องจากไม่ใช่ช่วงเวลาการซื้อขายจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะย้ายออกระหว่างฤดูกาล ความคิดเห็นต่อมานะครับ การแก้ไขในเกมรับต้องการให้ผู้เล่นสื่อสารกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ฮานานากะและธีราทรไม่เข้าใจกัน ที่จะต้องเจอกับผู้เล่นสามคนของชิมิสึฉันคิดว่านั่นคือปัญหา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเสียใจกับจังหวะของธีราทร ฉันเป็นแฟนบอลวาดะน่าจะได้ลงได้แล้ว คอมเมนต์นี้ก็อยากให้วาดะลงแทนธีราทรนะครับ แฟนบอลของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันคิดว่าธีราทรเล่นดี การโจมตีของฝั่งตรงข้ามได้ผล และฉันคิดว่าโดยรวมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น จากที่แอดได้ดูนะครับ คือธีราทรก็ไม่ได้เล่นแย่นะครับ ก็มีส่วนร่วมกับประตูด้วยนะครับของเพื่อน และหลายๆจังหวะก็ทำได้ดีนะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในอนาคตฉันอยากให้คุณพูดถึงความสมดุลของเกมรับมากขึ้น ชิมิสึ มิโกโตะ เดียโกซานโตส และนิชิซาวะ ในขณะที่มารินอสมีเพียงฮาทานากะและธีราทร สถานการณ์คือ สองต่อสาม และธีราทรต้องเห็นเทียโกซานโตสที่เข้ามาใกล้จากด้านหลัง ธีราทรช่วยไม่ได้ และฉันต้องคิดว่าทำไมผู้เล่นคนอื่นถึงปล่อยให้เกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ความรับผิดชอบของธีราทรแต่เพียงผู้เดียว คือจังหวะที่เสียประตูเป็นการโต้กลับของฝั่งชิมิสึนะครับที่มีผู้เล่นขึ้นมาถึงสามคนนะครับ ส่วนผู้เล่นในเกมรับก็มีเพียงสองคนนะครับ ที่มีฮานานากะและธีราทรก็ไม่สามารถป้องกันไว้ได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นแมตช์ที่ทีมต้องชนะและต้องจัดการความเสี่ยงให้ดีจากเกมโต้กลับ ฉันรู้ว่าธีราทรและโคอิเกะเป็นผู้เล่นระดับสูง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาของธีราทร ก่อนหน้านั้นด้านขวาของซาเนโตะและโกอิเกะขึ้นไปมากเกินไป และฮาทานากะต้องจัดการ คือลูกที่เสียประตูคือเป็นเกมที่โดนโจมตีมาทางด้านขวานะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ คนที่ผิดพลาดคือซาเนโตะและธีราทรแค่นั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เป็นปัญหาที่คุณไม่สามารถทำคะแนนได้ ธีราทรมีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นแรกแต่ความผิดคือเกมรุกที่ไม่สามารถทำประตูได้และเกมรับที่ผิดพลาดก็แย่เช่นกัน จึงเป็นความผิดของทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับไม่ใช่หน้าที่ของธีราทร เป็นเรื่องแปลกที่ธีราทรและนิชิซาวะผิดพลาด คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับธีราทรปล่อยผู้เล่นฝั่งตรงข้ามโจมตีทุกครั้งที่เขาข้ามมาอีกด้านหนึ่ง บางทีเขาอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอีกต่อไป ต่อมาครับไม่ใช่ความผิดของธีราทรปัญหาคือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่า ก็จริงนะครับกับคอมเมนต์นี้ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าจริงๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ธีราทรก็แกร่งเกินคาดฉันคิดว่ามันเป็นฟอร์มที่ดีแต่ยังไม่ถึงระดับที่คาดหวังไว้แต่การเล่นของวันนี้ ทำได้ดีและฉันรู้สึกว่าอาจมีการฟื้นตัวจากเกมนี้ ก็ในนัดก่อนหน้านี้ครับธีราทรเองก็ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับ ก็น่าจะเกิดอาการบาดเจ็บหรือยังไม่ฟิตเต็มร้อยมากเท่าไหร่นะครับ และนัดนี้ก็กลับมาเป็นตัวจริงเลยนะครับก็อาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มากเท่าไหร่นะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ธีราทรไม่ใช่ปัญหาหรอไม่ใช่เสียประตูเพราะไม่มีกองหลังหรือกองหลังคนอื่นที่ไม่ได้กลับมาหรอ คอมเมนต์ต่อมานะครับธีราทรสาเหตุคือเขาไม่สามารถป้องกันประตูที่สองจากลูกโหม่งของฮาตานากะได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับธีราทรยังไม่ได้ลงแข่งตั้งแต่โกเบ ฉันไม่ได้คาดหวังการป้องกันเพราะฉันรู้ว่าเขาเพิ่งหายเจ็บกลับมา คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ความผิดของธีราทรแต่กองหลังกองหลังและกองหลังไม่สามารถป้องกันได้ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับจากแฟนบอลยังไงก็ขอให้ธีราทรหายไวๆถึงเวลาที่จะฟิตเต็มร้อย แฟนบอลบางส่วนก็เข้าใจธีราทรนะครับ อาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยมากเท่าไหร่ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับธีราทรไม่ตามตัวประกบเลยภาพที่เห็นหลายครั้ง ต่อมาครับทั้งธีราทรและซาเนโตะเล่นไม่ดี ต่อมาครับปล่อยตัวธีราทรเห็นได้ชัดว่าใช้ไม่ได้อีกต่อไปมัตสึบะระวาดะหรืออิวาตะอยู่ทางซ้ายได้สบาย คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนคือธีราทรโอกิฮาระและซาเนโตะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ธีราทรเล่นไม่ดีท้ายที่สุดวาดะก็ดีกว่า ต่อมาครับ ธีราทรครอสไม่ผ่านแนวรับก็ไม่ผ่าน ต่อมาครับการป้องกันของธีราทรนั้นแย่มาก ต่อมาครับ ธีราทรตกเป็นเป้าโจมตีของโรติน่าเสมอใช่ไหมอย่าใช้ในการแข่งขันกับชิมิสึ ต่อมาครับความผิดพลาดของธีราทร ต่อมาครับอย่างโง่ไปเลยธีราทร คอมเมนต์นี้ก็ค่อนข้างแรงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับสองคนที่ล้มเหลวในการแข่งขันคือธีราทรโอกิฮาระและการแข่งขันกับคาชิมะใช้สองคนนี้พร้อมกันมันอันตราย คอมเมนต์ต่อมาครับธีราทรโอกิฮาระและซาเนโตะจบลงแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับธีราทรและซาเนโตะเป็นบ่อ ต่อมาครับนั่นไม่ใช่ความผิดของธีราทร คอมเมนต์ต่อมาครับจังหวะเสียประตูผมคิดว่าธีราทรก็ปกติดีทำไมฝั่งขวามันลื่นไหลมาก แล้วก็หัวเราะห้าห้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับท้ายที่สุดแล้วเท้าซ้ายของธีราทรนั้นยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาครับโอกิฮาระนั้นแข็งแกร่งหลังธีราทรอันตราย คอมเมนต์ต่อมาครับจังหวะโจมตีของธีราทรนั้นดี ผมเองก็ว่าดีนะครับจังหวะเกมรุกของธีราทรคือเกมรุกของธีราทรก็ ไม่ได้แย่นะครับและเกมรับก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เกมรับในปัจจุบันของธีราทรนั้นง่ายเกินไป และคอมเมนต์สุดท้ายครับก็ได้บอกว่าเนื่องจากลมแรงผมจึงอยากให้ลีโอและธีราทรป้องกันลูกกลางอากาศอย่างดุดันแม้ในระยะไกล ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของคอมเมนต์แฟนบอลนะครับ จะเห็นได้จากคอมเมนต์นะครับหลายๆคอมเมนต์ก็ โยนความผิดพลาดมาให้กับธีราทรนะครับในจังหวะลูกที่เสียประตูนะครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจและเข้าใจธีราทรกันอยู่นะครับ ก็ต้องดูนัดต่อไปนะครับว่าธีราทรจะยึดตัวจริงยาวเลยหรือเปล่าหรือว่าจะสลับสับเปลี่ยนกับทางด้านของวาดะ ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับและสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับคอมเมนต์กันลงได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ